สวัสดีครับพบกับบ่าวแทนนะครับผมฟอร์ดพระนคร Channel นะครับผมวันนี้จะมารีวิวรถคันด้านหลังผมเลยนะครับผมเป็นรถกระบะนะครับผมเป็น cab นะครับผมที่ cab เปิดได้นะครับรุ่นของเขานะครับผมเป็น XLT เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวไป ชมนะครับผมว่ามีการแต่งอะไรไปบ้างครับผมเชิญเลยครับผม เริ่มจาก กระจังหน้าก่อนแล้วกันนะครับผมกระจังหน้าจะเป็น FORD นะครับผมเป็นทรงเดียวกับ Raptor โฉมปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับผมแถมมีไฟมินิ LED ให้ด้วยนะครับ3ดวงนะครับผมตัวนี้ครับคือรถรุ่นนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า คือเป็นรถออฟโรดนะครับผมและก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับผมเป็น 4 wheel นะเป็นเกียร์ธรรมดาที่มีรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับผมที่ฟอร์ดเกษตรของเรานั่นเองครับผมมาไฟหน้านะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า C-cam นะครับผมตัวนี้ ครับเป็นไฟหน้า C-cam และกระจังหน้านะส่วนด้านนี้ก็คือด้านหน้าครับก็จะมีพวกไฟตัดหมอกครับผมไฟตัดหมอกก็มีจากโรงงานมาให้เลยครับผมแล้วก็ ทั้งสองฝั่งครับผมก็ให้ความสวยงามครับผมยามค่ำคืนตากหมอกอะไรก็สามารถเปิดไฟตัดหมอกได้เลยครับผมตัวนี้ มาดูด้านข้างครับผมส่วนด้านข้างนะครับผมคันนี้ไม่มีการยกขึ้นแต่อย่างใดนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยของเราตอนนี้จะใส่ซุ้มล้อนะครับผมทรงหมุดนะครับผมไหมครับจะเป็นรูป เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วรถที่ต้องแต่งออฟโรดนะครับผม ก็จะใส่แบบนี้ถึงจะลงตัวแล้วก็สวยงามล้อนะครับผมล้อมีการเปลี่ยนใหม่นะครับผมล้อเนี่ยก็คือ รุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็น all terrain นะล้อเป็น ยางนะครับผมขนาดยาง265 60 R18 นะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับลายก็คือเป็น A Vampire นะครับผมตัวนี้แล้วก็เป็น แดโทษทีดำตะเข็บสีเงินเงินนี่ครับผมเห็นไหมครับก็คือ ลายล้อนี่ก็คือจะให้ความโดดเด่นและสวยงามเลยครับผมรถออฟโรดต้องแต่งแบบนี้นะถึงจะเท่ แล้วก็มาด้านข้างนะครับผมด้านข้างรถคันนี้เรามีการติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว ทั้ง รอบคันก็จะเป็นหน้าเต็ม60แล้วก็รอบคัน 60% นะครับผมสำหรับฟิล์มนะลูกค้าก็สามารถเลือกได้ครับเอาตามความชอบของเราเลยชอบฟิล์มเข้มขนาดไหนหรือว่าจะเอาความหนาขนาดไหน7 60 80 20 ก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับรถคันนี้ครับผมด้านข้างนะครับผมด้านข้างนี้ก็จะเป็นพวก บันไดข้างครับผมบันไดข้างเปลี่ยนใหม่ครับผมตอนนี้ก็คือจะเป็นของรุ่น Hamer นะครับผมตอนนี้ยี่ห้อ Hamer นะครับผมก็ติดสายออฟโรดก็ต้องเป็นแบบนี้ครับผม ก็คือไม่ต้องแต่งอะไรมากก็ใส่ชุดแต่ง ออฟโรดแบบนี้ก็คือลงก็ กันกระแทกด้านข้างนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนด้านข้างเนี้ยก็จะ save ตัวถังของรถได้อย่างดีเพราะว่ามันเป็นเหล็กหนามากครับผม ก็คือซับแรงกระแทกเลยทีเดียวครับผมสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็พิเศษของ บันไดข้างรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีไฟส่องข้างล่างเป็นไฟ LED นะเวลาไปจอดใต้โคลนอะไรก็จะส่องด้านล่างได้ชัดเจนเวลาเปิดประตูครับผมจะเห็นด้านล่างได้เลยครับนี่แหละสำหรับบันไดข้างของ ค่ายช่วยกันรอยนะครับผมแล้วก็ติดให้เรียบร้อยครับสำหรับรุ่นนี้ครับนี่ครับ แก กุญแจนะครับผมเป็นกุญแจ Immobilizer ครับผมป้องกันการโจรกรรมครับแค่พกกุญแจใส่กระเป๋าก็เปิดได้แล้วครับผมเห็นไหมครับแค่สัมผัสก็เปิดได้แล้วแล้วก็ล็อกก็เปิดก็ปิดล็อกได้เลยอัตโนมัติ แค่รัศมีแค่ ไม่เกิน1 เมตรนะครับผมตัวนี้สำหรับตัวกุญแจของเรานะครับผมมาดูด้านหลังเลย เห็นไหมครับด้านหลังก็เวลาใส่แล้วปุ๊บใส่ซุ้มล้อก็ทำให้ล้อไม่ล้นมากเกินไปนะครับผมตัวนี้ด้านข้างก็จะติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ครับผมตัวนี้ รุ่นนี้บอกได้เลยมันเป็น 4 wheel อยู่แล้วครับผมมาดูด้านหลังเลย นะครับรุ่นของเขาเป็น XLT อยู่แล้วครับผม XLT แล้วก็ 4 wheel ครับผมตัวนี้ คือบอกได้เลยว่า รุ่นนี้นะครับผมลูกค้าเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนกันชนท้าย พอเปลี่ยนกันชนท้ายแล้วมันจะทำให้ดุมากกว่าเดิมเห็นไหมครับคือสายออฟโรดก็ต้องใส่แบบนี้ครับผมมันถึงจะสายลุยโดยเฉพาะ ห่วงลากครับผมก็ลากได้ประมาณ 3.5 ตันเลยทีเดียวครับผมตัวนี้ก็คือเป็นสีแดงๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับผมรองรับปากนกแก้วพวกลากรถลากเรืออะไรเงี้ยก็สามารถใส่ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับรูตรงนี้อะแดปเตอร์รองรับอยู่แล้วครับ อย่าลืมนะครับผมรุ่นนี้มีกล้องมองหลังให้อยู่แล้วครับผมตัวนี้ตรงโลโก้นี่ครับมีกล้องมองหลังเลยเวลาใส่เกียร์ถอยปุ๊บก็จะได้เห็นสิ่งกีดขวางด้านหลังได้ชัดเจนเลยเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนด้านในของ รุ่นนี้นะครับ คือโดยทั่วไปแล้วครับผมเริ่มจากจอคอนโซลกลางครับจอคอนโซลกลางเป็น Sync 4A ครับผมขนาด 10.1 นิ้วนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Ford Pass นะครับผม แล้วก็ด้านล่างครับผมก็จะเป็นWireless Charger ครับผมวางโทรศัพท์แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับ Type C เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับผมปุ่ม 4 Low 4 High ครับผมเห็นไหมครับเป็นปุ่มไฟฟ้าครับผม ก็คือสัมผัสได้ง่ายครับผมการ เข้า 4 Low 4 High ก็จะเอา 4 wheel 2 wheel แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ เบรกเป็นเบรกมือนะครับผมเบรกมือนะครับ ก็เข้าง่ายได้เลยครับผมใส่ง่ายแล้วก็เปลี่ยนล็อกอะไรได้ง่ายเลยพวงมาลัยครับผมเป็น multifunction นะครับผม ปรับขึ้นสูงลงต่ำตามสรีระร่างกายของเราได้เลยครับผมตามความชอบของเราครับซูมเข้าออกได้ด้วยครับผมตัวนี้หน้าจอคอนโซลฝั่งคนขับนะครับขนาด 8 นิ้วนะครับผมก็นะครับก็จะเป็น 3 มิติครับผมตัวนี้ โอเคครับผมก็ภายในก็จะประมาณนี้สำหรับนี่ครับเป็น Open Cab ใช่ไหมครับ Open Cab คือเปิดได้นะครับเปิดได้เลยก็เป็นเหมือนตู้กับข้าวนะครับผมตัวนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องของเราว่า สวยงามไหมครับ สำหรับห้องเครื่องนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมจะเป็นพวกของเหลวนะครับผมฝั่งขวาจะเป็นพวกฟิวส์กับแบตเตอรี่ครับผมตัวนี้ครับแล้วก็ ท่อเทอร์โบครับผมก็จะทำใหม่ครับผมตัวนี้ยืดหยุ่นการใช้งานได้ดีเลยทีเดียว บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับผม 170 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับผม 6 speed ครับผมตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์เราจะวางขึ้นสูงมากครับผมเพราะว่าลุยน้ำได้ประมาณ 90 เซนนะครับผมเขาเคลมไว้อยู่ที่ประมาณ 90 เซนเนาะสำหรับตัว Next Gen ของเรารุ่นนี้ครับผมตัวนี้ มาก็ดูภายในคร่าวๆไปแล้วนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อย่าลืมแล้วกันนะครับผมลูกค้าที่สนใจกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ของช่อง เพจ หรือว่าช่อง YouTube ของบ่าวแทนฟอร์ดพระนคร Channel นะครับผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและเราก็มีบริการส่งรถลูกค้าถึงหน้าบ้านเหมือนกันโอเคครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ